ดู ไหลต่อหรือเปล่าดูสวยเพื่อนสวยคูณสี่ ของแท้ครับของแท้คนดู ตัวแพงเถอะ คิวล้างกระดานอีกที ร้อยหกสิบครับผมอุ้ย แล้ว scatter เข้าอีกคนดู ว้ย โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับซุปเปอร์ก็เอ้ย <laughs> ซูเปอร์กอล์ฟไดนะครับผมคนดูนะฮะโอ้โห มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้ จะปังหรือเปล่านะครับผมดูไปลุยกันเลยละกันนะครับผมดู let's go นะครับผมดู มา หนึ่งร้อยกับ bet ห้าของเรา หนึ่งร้อยกับ bet ห้านะ อือหือเอแถวสามไม่มี เงียบจัดเลยคนดู ผมรอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละคนดูโอ้โหสภาพ และผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยครับผม <laughs> โอ้โหเหลือห้าสิบบาทแล้วยังไงเพื่อน ขอสักทีเถอะมา โอ้ย อันนี้ไม่ได้จริงหรอ อุ้ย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  สามสิบห้าแล้วนะ โอ้โห bet สามเลยเปลี่ยนด่วนเลยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ยังไงเปลี่ยน bet ปุ๊บ free game มาเลยหรือเปล่าครับผม scatter <laughs> โอ้ยต้องมาแล้วแหละนะเพื่อน ความหวังคือ free game อะสวย โอ้โห สามสิบสี่บาทสุดท้ายนะ แต่ไม่รู้ว่า free game จะพลิกได้แบบว่าทุนคืนหรือเปล่า เปิดแรกมาคิวก่อนเลยนะครับผมมาดู เคด้วยนะครับผมมาดู เอาละนะฮะ ได้อะไรคนดูเจมาครับผมสวยเพื่อนสวยคูณสามหนึ่งทีสี่บาทนะครับผม free game จะเดือดแค่ไหนก็ดูรอชมเลยนะครับผม ได้อะไรนะครับผมรอบนี้คูณ คูณก็มาโอ้โห สวยเพื่อนสวยสามร้อยนะฮะ ได้ทุนกับกำไรคืนนะฮะคนดู สวยๆนะครับผมเงินรางวัลก้อนโตนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมก็เออ โอ้โห แล้วมันสวยจ้าดนะถุงมือโอ้โหเจ็ดร้อยสองบาทคนดู free game ปังๆวันนี้ เต็มกราฟคนดูสวยจ้าดโอ้โห แบบนี้แหละผมชอบนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ สวยๆบึมบัมเอ็กจัดคนดูโอ้โหโคตรจะโหดและโคตรจะปัง อือหือ สวยเพื่อนสวยนะครับผม หนึ่งฟรีสุดท้ายมา หนึ่งฟรีสุดท้ายมา เราจะได้สักแค่ไหนนะครับผมมาดูมารอลุ้นนะครับผมสวย อย่างนั้นแหละนะฮะบึ้ม อ้าวโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนะครับผมได้กำไรเฉยเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหจ่ายไปว่าเหลือสามสิบสี่บาทสุดท้ายคนดูมาได้ฟรีเกมนะ สวยอยู่คนดูก็โอเคเลยนะครับผมวันนี้ มาดิคนดู คูณยี่สิบห้าแล้วด้วย ปิดท้ายกันไปนะครับผมดูนะฮะก็ ถือว่าได้กำไรมาเฉยนะแบบงงๆนะครับผม <laughs> สิบฟรีนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ เบ็ดสิบหน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะต่ออีกสักนิดนึงละกันนะฮะคนดู เคด้วยนะครับผมยังไง ขอเป็นถุงมือได้ปะ ถุงมือ โอ้โหสิบก็สวยได้อยู่คนดู ไหลต่อหรือเปล่าดูสวยเพื่อนสวยคูณสี่ ของแท้ครับของแท้คนดู ตัวแพงเถอะ คิวล้างกระดานอีกที ร้อยหกสิบครับผมอุ้ย แล้ว scatter เข้าอีกคนดู ว้ย เกินไปแล้วนะฮะนี้ โอ้โห มาเดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม มาลูกสูตรผมเข้าเลย กดทีเดียว ลูกสูตรมาสวย อย่างนั้นแหละเพื่อน ได้อะไรครับผม เอมาสวยครับผมมาดูยังต่ออยู่นะ ตามด้วยลูกกอล์ฟนะครับผมมาดู หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทครับผม ลูกสูตรมาสวย ลูกสูตรมาสวย โอ้โห ได้อะไรครับผมตัวสวยหรือเปล่าอือหือ หนึ่งพันสี่สิบบาทเลยเหรอสวยเอาดีเข้าทางเลยอย่างนี้สวยเลย เคด้วยนะครับผมคูณสิบเจ็ดบึ้มโอ้โหเริ่มแจกเยอะแล้วรัวจัดเลยตอนนี้ ถ้าสิบออกนี่คือแบบล้างกระดาน สิบไม่ออกนะครับผมดู หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมรัวๆกันไปนี่ครับผมเหลือหกฟรี สวยคูณยี่สิบเปิดมาก่อนเลยขนลุกเลย เคด้วยโอ้โห ขนลุกอีกแล้วคนดูแตกรัวจัดเลย โอ้โหคุ้มค่านะเนี่ย โอเค ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบ ไม่ใช่ห้าร้อยยี่สิบ โอ้โห โอ้โห คูณสามสิบป่ะ คิว บึ้ม สามร้อยหกสิบ เชดโดนะครับผมดูนะฮะ โอ้โห บัตเตอร์ฟัก คุ้มจัด โอ้โห ปิดท้ายกันไปขอสวยๆนะฮะ ก็ดู ก็โอเคละกันนะครับผมสำหรับซูเปอร์กอล์ฟนะครับผมก็ได้กำไรมาประมาณ สี่พัน เลยนะครับ วันนี้คุ้มๆกันไปนะฮะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ